เรื่องเจ้าหญิงโรหิณี สมัยหนึ่ง ท่านพระอนุรุทธเถระได้ไปเมืองกบิลพัสพร้อมด้วยภิกษุ500 ครั้งนั้นพวกพระญาติของท่านทรงสดับว่า พระเถระมาจึงได้ไปสู่สำนักของพระเถระ เว้นแต่พระน้องนางของพระเถระชื่อโรหิณี พระเถระถามพวกพระญาติว่า
พระนางโรหิณีอยู่ที่ใด
พระญาติตรัสว่า
อยู่ในตำหนักเจ้าค่ะ
เหตุไรจึงไม่เสด็จมา
พระนางไม่เสด็จมา เพราะทรงละอายว่าโรคผิวหนังเกิดที่สรีระของเขาเจ้าค่ะ
ท่านทั้งหลาย จงเชิญพระนางเสด็จมาเถิด
เมื่อพระนางผู้ทรงฉลองพระองค์มิตรชิดเสด็จมาแล้ว พระเถระได้กล่าวกับพระนางว่า
โรหิณี เหตุไรเธอจึงไม่เสด็จมา
พระนางโรหิณีตรัสว่า
ท่านผู้เจริญ โรคผิวหนังเกิดขึ้นที่สรีระของหม่อมฉัน เหตุนั้น หม่อมฉันจึงมิได้มาด้วยความละอาย
ก็เธอทรงทำบุญไม่ควรหรือ
จะทำอะไรเจ้าข้า
จงให้สร้างโรงฉัน
หม่อมฉันจะเอาอะไรทำ
ก็เครื่องประดับของเธอไม่มีหรือ
มีอยู่เจ้าข้า
ราคาเท่าไร
จักมีราคา10,000
ถ้ากระนั้นจงขายเครื่องประดับนั้นให้สร้างโรงฉันเถิด
ใครเล่าจักทำให้หม่อมฉันเจ้าข้า
พระเถระแลดูพระญาติซึ่งยืนอยู่ในที่ใกล้ แล้วกล่าวว่า
ขอจงเป็นภาระของพวกท่านทั้งหลาย
ก็พระคุณเจ้าจะทำอะไรหรือเจ้าข้า
แม้อาตมภาพก็จักอยู่ในที่นี้เหมือนกัน ถ้ากระนั้น พวกท่านจงนำทัพพสัมภาระมาเพื่อโรงฉันนี้
พระญาติตรัสว่า
ดีละเจ้าค่ะ
พระเถระได้กล่าวกับพระนางโรหิณีต่อว่า
เธอจงให้ทำโรงฉันเป็นสองชั้น ทำพื้นชั้นบนให้เรียบ จงกวาดพื้นชั้นล่าง แล้วให้ปูอาสนะไว้เสมอเสมอ จงให้ตั้งหม้อน้ำดื่มไว้เสมอเสมอ
ดีละเจ้าข้า
พระนางทรงขายเครื่องประดับ ให้ทำโรงฉันสองชั้น โดยทำพื้นชั้นบนเรียบ พระนางได้ทรงทำกิจ มีการกวาดพื้นล่างเป็นต้นเนืองๆ พวกภิกษุก็ได้มานั่งที่โรงฉันนี้เสมอๆ เมื่อครั้งที่โรงฉันเสร็จ พระนางนิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ได้ถวายขาธนียะและโภชนียะที่ประณีตแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขซึ่งนั่งเต็มโรงฉัน พระศาสดาทรงทำภัตตกิจเสร็จแล้วตรัสถามว่า
นี่เป็นทานของใคร
ท่านพระอนุรุทธะกราบทูลว่า
ของโรหิณี พระน้องนางของข้าพระองค์ พระพุทธเจ้าค่ะ
ก็นางไปไหน
อยู่ในตำหนัก พระพุทธเจ้าค่ะ
พวกท่านจงไปเรียกนางมา
พระนางไม่ประสงค์จะเสด็จมา ทีนั้นพระศาสดารับสั่งให้เรียกพระนางแม้ไม่ปรารถนาจะมาจนได้ ก็แลพระศาสดาตรัสกับพระนางผู้เสด็จมาถวายบังคม ประทับนั่งแล้วว่า
โรหิณี เหตุไรเธอจึงไม่มา
พระนางโรหิณีกราบทูลว่า
โรคผิวหนังมีที่สรีระของหม่อมฉัน พระพุทธเจ้าข้า หม่อมฉันละอายด้วยโรคนั้นจึงมิได้มา
ก็เธอรู้ไหมว่า โรคนั้นอาศัยกรรมอะไรของเธอจึงเกิดขึ้น
หม่อมฉันไม่ทราบพระพุทธเจ้าข้า
โรคนั้นอาศัยความโกรธของเธอจึงเกิดขึ้นแล้ว
ก็หม่อมฉันทำกรรมอะไรไว้ พระพุทธเจ้าข้า
บุรพกรรมของพระนางโรหิณี ลำดับนั้นพระศาสดาทรงนำอดีตนิทานมาตรัสแก่พระนางว่า ในอดีตกาลพระอัครมเหสีของพระเจ้าพาราณสีผูกอาฆาตในหญิงนักฟ้อนของพระราชาองค์หนึ่ง ทรงดำริว่า
เราจะให้ทุกข์เกิดแก่หญิงนั้น
พระนางให้เขานำหมามุ้ยมา รับสั่งให้เรียกหญิงนักฟ้อนนั้นมายังสำนักของตน ให้โรยผงหมามุ้ยบนที่นอน ที่ผ้าห่ม และที่ระหว่างผ้าปูที่นอนของหญิงนักฟ้อนนั้น โดยไม่ให้นางทันรู้ตัว โปรยลงแม้ที่ตัวของนาง ทันใดนั้นเอง สรีระของหญิงนั้นได้พุพองขึ้นเป็นตุ่มน้อยตุ่มใหญ่ นางเกาอยู่ได้ล้มตัวนอนบนที่นอน เมื่อนางถูกผงหมามุ้ยกัดแม้บนที่นอนนั้น เวทนากล้ายิ่งนักเกิดขึ้นแล้ว พระอัครมเหสีในการนั้น ได้มาเป็นพระนางโรหิณีในการนี้ พระศาสดาครั้นทรงนำอดีตนิทานนั้นมาแล้ว ตรัสว่า
โรหิณี ก็กรรมนั่นที่เธอทำแล้วในการนั้น ก็ความโกรธก็ดี ความริษยาก็ดี แม้เพียงเล็กน้อย ย่อมไม่ควรทำเลย
ดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า
บุคคลพึงละความโกรธ สละความถือตัว ล่วงสังโยชน์ทั้งสิ้นได้ ทุกข์ทั้งหลายย่อมไม่ตกต้อง บุคคลนั้นผู้ไม่ข้องในนามรูป ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล
ในการจบเทศนา ชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น แม้พระนางโรหิณีก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล สรีระของพระนางได้มีวรรณะดุจทองคำในขณะนั้นเอง พระนางจุติจากอัตภาพนี้แล้ว เกิดในระหว่างเขตแดนของเทพบุตรสี่องค์ในภพดาวดึงส์ได้เป็นผู้น่าเลื่อมใสถึงความเป็นผู้มีรูปงามเลิศ เทพบุตรทั้งสี่องค์เห็นนางแล้วเป็นผู้เกิดความสิเนหา วิวาทกันว่านางเกิดภายในแดนของเรา นางเกิดภายในแดนของเรา จึงไปสู่สำนักของท้าวสักกะเทวราช กราบทูลว่า
ข้าแต่เทพเจ้า ข้าพระองค์ทั้งสี่เกิดคดีขึ้น เพราะอาศัยเทพธิดานี้ ขอพระองค์ทรงวินิจฉัยคดีนั้น
แม้ท้าวสักกะพอได้ทรงเห็นพระนางก็เป็นผู้เกิดสิเนหา ตรัสว่า
จำเดิมแต่การที่พวกท่านเห็นเทพธิดานี้แล้ว จิตเกิดขึ้นอย่างไร
ลำดับนั้น เทพบุตรองค์ที่หนึ่งกราบทูลว่า
จิตของข้าพระองค์เกิดขึ้นดุจกลองในคราวสงครามก่อน ไม่อาจสงบลงได้เลย
เทพบุตรองค์ที่สองกราบทูลว่า
จิตของข้าพระองค์เหมือนแม่น้ำตกจากภูเขา ย่อมเป็นไปเร็วพลันทีเดียว
เทพบุตรองค์ที่สามกราบทูลว่า
จำเดิมแต่การที่ข้าพระองค์เห็นนางแล้ว ตาทั้งสองของข้าพระองค์ถลนออก ดุจตาของปู
เทพบุตรองค์ที่สี่กราบทูลว่า
จิตของข้าพระองค์ประดุจธงที่เขายกขึ้นบนเจดีย์ ไม่สามารถจะดำรงนิ่งอยู่ได้
ครั้งนั้นท้าวสักกะตรัสกับเทพบุตรทั้งสี่นั้นว่า
พ่อทั้งหลาย จิตของพวกท่านยังพอข่มได้ก่อน ส่วนเราเมื่อได้เห็นเทพธิดานี้จึงจักเป็นอยู่ เมื่อเราไม่ได้จักต้องตาย
พวกเทพบุตรจึงทูลว่า
ข้าแต่มหาราช พวกข้าพระองค์ไม่มีความต้องการด้วยความตายของพระองค์
จึงต่างสละเทพธิดานั้นถวายท้าวสักกะแล้วหลีกไป เทพธิดานั้นได้เป็นที่รักที่พอพระหฤทัยของท้าวสักกะ ดังนี้แล เรื่องเจ้าหญิงโรหิณี จบ